ค่ะช่วงนี้ชวนคุยเรื่อง หนี้ครัวเรือนค่ะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไทยในขณะนี้นะคะตอนนี้ถือว่าอยู่ในขั้นโคม่าแล้วนะคะเพราะว่าทะลุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไปแล้วค่ะแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรให้ยั่งยืนค่ะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้อำนวยการฝ่ายคุ้มครองและส่งเสริมความรู้ผู้ใช้บริการทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติคุณอรมนจันทพันธ์ตอนนี้ผอ.อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.อรมนคะ
สวัสดีค่ะ ดรนงนาถ
สวัสดีค่ะก่อนที่จะไปสู่เรื่องการแก้ปัญหาอยากให้ทางผอ.ช่วย อธิบายหน่อยที่พูดกันว่า หนี้ครัวเรือนเนี่ยคือหนี้อะไรบ้างคะ
โอเคค่ะ ก็หนี้ครัวเรือนจริงๆแล้วก็เอ่อมันก็คือหนี้ที่เหมือนประชาชนอย่างเราทุกคนเนี่ยค่ะเป็นกัน ก็แต่เวลาดูเนี่ยเขาก็จะดูภาพรวมว่าทั้งประเทศเนี่ยมีหนี้อะไรกันบ้างนะคะ แต่มันจะไม่รวมหนี้ธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นหนี้ที่เหมือนเราใช้กินอยู่ซื้อปัจจัยสี่เป็นต้นนะคะ ก็ตัวเลขตอนนี้ที่อย่างที่อาจารย์อย่างที่ดรเรียนว่าอ่ะมันถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง นะคะจริงๆก็สักประมาณ
ค่ะ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็นสินเชื่อบ้านนะคะ ซึ่งสินเชื่อบ้านเนี่ยเรามองว่าเราเรามองว่าเป็นสินเชื่อดี สินเชื่อที่แบบจะทำให้คนมีที่อยู่อาศัยนะคะ
อืม
แล้วก็มีความมั่นคงเพิ่มขึ้นในชีวิต เอ่อมีสินเชื่อรถยนต์ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็เป็นสินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพอีกสักประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เอ่อสินเชื่อที่เล่าเล่าไปตะกี้มันก็คือสินเชื่อที่น่าจะทำให้เกิดรายได้ไปในอนาคต พอทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็เขาก็จะเอาไปหมุนเวียนเศรษฐกิจ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าดีกับประชาชนแล้วก็ธุรกิจด้วยนะคะแต่ก็จะมีอยู่ก้อนนึง
อืม ตอนนี้ก็คือมีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วมีหนี้อะไรอีกนะคะ
อ่า มีอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่กำลังจะพูดถึงเลย ก็อีกประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสินเชื่อบัตรเครดิตและส่วนบุคคล ซึ่งสินเชื่อบัตรเครดิตและส่วนบุคคลเนี่ย เอ่อ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ บางส่วนอาจจะเป็นหนี้เพราะจำเป็น เช่น อ่า ช่วงนี้พ่อแม่เข้าโรงพยาบาล ก็ต้องอาจจะต้องกดเงินไปจ่ายค่าค่าโรงพยาบาลให้พ่อแม่ หรือว่าช่วงนี้ต้องจ่ายค่าเรียนของลูก อ่ะ ต้องกดไปจ่ายค่าเรียนของลูก เพราะฉะนั้นมันจะมีบางก้อนที่เราเป็นหนี้จำเป็นอะนะคะ ก็อันนี้เข้าใจได้
แต่ว่าไอ้ที่ไอ้ที่รูดปื๊ดใช้เงินในอนาคต
อ่ะใช่ของมันต้องมี
อีกอันนี้ ไม่ได้
อย่างนี้ ใส่รองเท้าหรูไปอวดเพื่อนอย่างนี้ อ่ะ อันนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรา
ใช่ ค่ะ อ่า ค่ะอันนี้แหละที่จะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะที่เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปนะคะอ่าก็เลยเหมือนกับตะกี้ก็ได้พูดไปแล้วนะว่านี่คือประเภทของหนี้ครัวเรือนที่เราพูดถึงกันซึ่งก็ต้องบอกว่าคือเป็นหนี้ที่อยู่ในระบบไม่รวมหนี้นอกระบบนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่รวมหนี้นอกระบบค่ะ
ซึ่งซึ่งถ้ารวมหนี้นอกระบบนี้อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ที่น่ากังวลก็คือก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่ไปพึ่งหนี้นอกระบบก็จะเป็นกลุ่มเปราะบาง ซึ่งก็จะมีรายได้ค่อนข้างน้อย ก็จะทำให้เขาแก้ไขปัญหาได้ยากขึ้น อันนี้เราก็เข้าใจปัญหาเลย แล้วก็พยายามจะแก้ไขอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะนั่นก็คือเราแยกออกไปหนี้นอกระบบก็จะต้องไปแก้อีกแบบหนึ่งอีกทางหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนี้ในระบบขนาดหนี้ในระบบอย่างเดียวนี้ก็ทะลุ ตอนนี้ก็คือ exactly คือหมายถึงทั้งหมดเลยในเก้าสิบเท่าไหร่ละคะ
เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะของ จี ดี พี เหมือนเวลาเราดูเราก็จะดูว่าค่ะ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ จริงๆต้องเรียนว่าก่อนหน้านี้เอ่อเรามีซีรีส์อีกตัวหนึ่ง ซีรีส์ตัวเดิมที่เราที่เราดูกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ณ ณ ไตรมาสหนึ่งนะคะ แต่เพื่อให้การวิเคราะห์มันครอบคลุมนะคะ เราก็คิดว่า
อืม
หนี้ที่เราหนี้อันไหนที่เราพอจะเอาเข้ามาเพิ่มได้ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมที่แท้จริงเนี่ย เห็นปัญหาที่แท้จริง เราก็เลยเอาเข้ามารวม ซึ่งเราเพิ่งรวมตัวหนี้กยศไปนะคะ แล้วก็หนี้สหกรณ์อื่นๆ ที่นอกเหนือจากสหกรณ์ออมทรัพย์
อืม
สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยอยู่ในตัวเลขเดิมอยู่แล้ว เราก็เพิ่มสหกรณ์อื่นๆ
อืม
เช่นสหกรณ์ประมง สหกรณ์เกษตรกร อันนี้ก็ใส่เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มีหนี้การ
หมายถึงว่า หมายถึงว่าทุกประเภทสหกรณ์มารวมหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีของการเคหะเข้ามาด้วยตอนนี้พอตัวเลขเอามารวมกันทั้งหมดแล้วก็อยู่ที่ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ
อืมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่ว่าจะสะท้อนความจริงข้อเท็จจริงได้มากขึ้นนะคะ
จี ดี พี ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดเราเหมือนซุกปัญหาไว้ใต้พรมเนี่ยมันก็แก้กันไม่จบนะคะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าซึ่งตอนนี้ก็คือเรายังเป็นห่วงหนี้นอกระบบเพราะว่าตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เรียกว่าหนี้นอกระบบก็เพิ่มสูงขึ้นนะเห็นได้จากข่าวที่ออกมาทวงหนี้อะไรกันต่างๆนี่นะคะอ่ะเอาเป็นว่าอ่ะเราก็คงจะทำงานได้ในส่วนแรกนี้ก่อน ซึ่งจริงๆการที่จะแก้หนี้ตัวนี้นี่ก็ไม่ใช่ของง่ายเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะรู้อยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ที่อยู่สูง เก้าสิบจุดหก แล้วเนี่ยคือ คือเพิ่มแบบเร็วด้วยใช่ไหมคะผอคะ
ใช่ค่ะจริง
ทำไมทำไมถึงไม่ได้แบบเพิ่มเร็วขนาดนี้นะคะ
มันมาจากอะไรนะคะ คือต้องตัวเลขที่น่ากลัวสำหรับใจเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันคือเวลาเราย้อนกลับไปตั้งแต่ปี ห้าสาม จนถึงปี หกสาม หกสาม หกสี่ นะคะ สิบปี สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ากลัวไหมคะ น่ากลัวจริงๆนะคะ
น่ากลัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเราก็ย้อนกลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ไปไล่เรียงกันมา ในช่วง ห้า ปีแรกก็คือปี ห้าสาม จนถึง ห้าแปด เนี่ย เราเกิดวิกฤต
อ่าฮะ
เอ่อ น้ำท่วม
อืม
พอเราเกิดวิกฤตน้ำท่วม น้ำท่วมเสร็จปุ๊บ ทุกคนต้องซ่อมบ้าน อ่ะ มีเงินกู้ซ่อมบ้าน ทุกคนต้องซื้อรถ
ค่ะ
อ่ะ มีเงินกู้ซื้อรถ ไอ้อันเนี้ยขึ้นมาเลยนะคะ เอ่อ สิบปี ไอ้ ห้าปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเนี่ยซ่อมบ้านแล้วก็ซื้อรถใหม่นะคะ
อืม
ซ่อมรถนะคะ เอ่อ ในช่วงถัดมาเนี่ยจริงๆแล้ว สามสี่ ปีหลังจากนั้นเนี่ยจนมาถึงก่อนโควิดเนี่ยตัวเลขไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณสักประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ประมาณแถวนั้น แล้วมาขึ้นอีกทีตอนโควิด หนึ่งปี สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าโควิดที่มันเพิ่มขึ้นมา
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบอกเลยว่าเนื่องจากว่าเวลาเราดูเป็นสัดส่วนใช่ไหมคะเป็นหนี้ครัวเรือนอยู่ข้างบนแล้วก็ตัว จี ดี พี อยู่ข้างล่างช่วงโควิดล็อกดาวน์อ่ะ
อืม
จี ดี พี ร่วงเพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสองในสามของ สิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก จี ดี พี ร่วงหนึ่งในสามมาจากหนี้ที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงโควิดซึ่งณวันนั้นเนี่ยเราก็มองว่าหนี้ที่เพิ่มในระบบย่อมดีกว่าเพิ่มนอกระบบเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าอ่ะ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เข้าใจได้นะว่าว่าถ้าไปเพิ่มนอกระบบเรายิ่งแก้ปัญหายากกว่าเดิมค่ะ
อืม ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านหลังจากโควิดมาแล้วเนี่ยก็มันก็ลดลงมาเล็กน้อยนะคะสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบสี่ มาเหลือ เก้าสิบจุดหก มันก็ยังสูงอยู่ดีเพราะว่าเป้าเป้าของเราจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าไปดูบทวิเคราะห์ของต่างประเทศของ บี ไอ เอส นะคะเป็นองค์กรระหว่างประเทศเขาก็ศึกษามาแล้วเขาบอกว่าจริงๆอยู่ประมาณ แปดสิบ อาจจะดี มันจะทำให้ให้เศรษฐกิจเนี่ยเวลาเขาโตเขาโตได้เต็มที่มันเหมือนแบบตอนเนี้ยถ้าหากว่าคนเรามีหนี้เยอะขนาดนี้ค่ะรายได้ที่เพิ่มขึ้นแทนที่จะเอาไปใช้จ่ายหมุนเวียนอยู่ในระบบให้
อืม
จี ดี พี มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นว่าต้องเอามาจ่ายหนี้
ค่ะ อืม
เศรษฐกิจมันก็จะเติบโตได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรค่ะ
แต่กี้พูดถึงต่างประเทศหน่อยหนึ่งก็คือของไทยเราเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกับต่างประเทศเนี่ยเรา
ก็ค่อนข้างสูงค่ะใช่ก็ค่อนข้างสูง
แถบแถบนี้แถบแถบนี้เนี่ยถือว่าเราอยู่ระดับประมาณเท่าไหร่คะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรา
เพื่อนๆเราก็จะน้อยกว่านี้ด้วยค่ะน้อยกว่านี้ด้วย
โอ้
ค่ะ
อืม
ใช่คือก็ต้องก็ต้องเรียนว่าต้องเรียนว่า ของเราก็ค่อนข้างสูงจริงๆแล้วก็คิดว่าทุกหน่วยงานไม่ว่าจะภาครัฐเอกชนนะคะก็เห็นตรงกันว่าเนี่ยเราต้องเราเราปล่อยไปไม่ได้ละเราต้องลุกขึ้นมาเพื่อมาแก้หนี้เรื่องนี้ให้สำเร็จกันนะคะ
อืม ค่ะซึ่งก็เรียกว่าเป็นเป็นวาระแห่งชาติ <laughs> นะคะที่ที่จริงๆก็ต้องรอรอนโยบาย ของรัฐบาลอยู่เหมือนกันนะคะแม้ว่าหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธนาคารของรัฐหรือหน่วยงานต่างๆร่วมกันแก้ไขแล้วเนี่ยแต่ว่าคนที่จะสั่งปั้งลงมาแล้วก็ให้บูรณาการกันเนี่ยก็ต้องเป็นรัฐบาลอยู่ดีนะโอเคแต่ว่าเราจะไม่ไปแตะมากเพราะว่า
ค่ะ
ยังไม่มีรัฐบาลเลยตอนนี้นะคะก็
<laughs>
ทีนี้ก็มามาดูว่าธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นเป็นแม่งานนะคะ ในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่ค่ะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีมาตรการยังไงบ้างคะที่จะเยียวยาแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ คือจริงๆตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยเราก็มีมาตรการเพื่อแก้หนี้มาตลอด แต่ส่วนใหญ่ตอนนั้นมันจะเป็นมาตรการแบบเหมือนดับไฟนะคะ ไฟกำลังไหม้เราต้องรีบดับไฟก่อน แต่ตอนนี้เหมือนพอมันไฟมันดับแล้วอะเราต้องเหมือนแก้ไข
ค่ะ
เราเรียกว่าแก้ไขแบบ
อืม
end to end เลยต้องแก้ไขให้มันครบวงจรนะคะ
อืม
ก็จริงๆเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งมีแถลงข่าวไปเกี่ยวกับเรื่องมาตรการแก้หนี้ที่เราคิดว่าจำเป็นแล้วก็อันนี้ทางเจ้าหนี้ก็ขานรับนะคะลูกหนี้ก็เราก็ได้ไปคุยมาเหมือนกันก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างให้เกิดเหมือนเกิด culture ใหม่ๆที่ที่ทุกคนมีมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับทั้งการกู้และการปล่อยกู้มากขึ้นก็มีมาตรการหลักๆอยู่สามอันด้วยกันนะคะอันที่หนึ่งเลยก็คืออันนี้เป็นหัวใจสำคัญก็คือตัว
อืม
responsible lending ก็คือเราจะเข้าไปควบคุมดูแลออกเกณฑ์ใหม่แล้วก็ยกระดับมาตรฐานของเจ้าหนี้ให้เจ้าหนี้เนี่ยเป็นเจ้าหนี้ที่ให้สินเชื่อด้วยความรับผิดชอบและเป็นธรรม นะคะตั้งแต่ตอนจะปล่อยเลยตอนจะโฆษณาตอนนี้ก็จะเห็นโฆษณาว่าแบบของมันต้องมีเราต้องกู้กันดีกว่ากู้ง่ายๆเบาๆอย่างเงี้ยเราไม่อยากได้ยินแบบนี้ละนะคะก็โฆษณาก็ต้องไม่กระตุ้นเกินไปนะคะ
อืม อืม
เอ่อเวลาให้ข้อมูลก็ต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนบางครั้งเราจะเห็นอัตราดอกเบี้ยแบบมากู้เราเถอะนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์จริงๆเป็นต่อวันแต่ต่อเดือนนะคะไม่ใช่ต่อปีถ้าเป็นต่อ้ปีก็
ค่ะ โอ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะมันมัน
ก็เรียกว่าไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดนะเป็นโฆษณาบอกความจริงแค่ครึ่งเดียว นะคะ
อาจจะบอกด้านดีมากเกินไป <laughs> บอกแต่ด้านดีอาจจะบอกค่าที่เป็นข้อจำกัดไม่ค่อยบอกนะคะก็ลักษณะประมาณแบบนี้เราก็ไม่เอาไม่อยากไม่อยากเห็นแหละนะคะ
ค่ะ อ่า
การให้ข้อมูลเวลาเสนอขายหรือว่าสมมติเป็นหนี้ไปอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้เจ้าหนี้เนี่ยค่ะ
อันนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดประชาชนเห็นเห็นเรื่องแบบนี้คือสามารถที่จะแจ้งทางแบงก์ชาติได้ใช่ไหมคะ
โอ้ย ใช่ค่ะแต่แต่นิดนึงนะคะเกณฑ์เนี่ยกำลังจะมีผลบังคับใช้หนึ่งมกรา พอเกณฑ์มีผลบังคับใช้ปุ๊บนะคะแจ้งเบาะแสได้เลยค่ะ
หนึ่งมกราคมปีหน้าหกเจ็ด
แจ้งได้ทั้งร้องเรียน หนึ่งมกราปีหน้า ค่ะหกเจ็ดใช่ค่ะใช่ค่ะตอนเนี้ย
อ๋อ อันตอนนี้ก็คือชะลอไว้ก่อนอย่าเพิ่งแจ้ง <laughs> จะต้องรอก่อน <laughs> ค่ะ
คือจริงๆตอนนี้ก็เราก็คุยกับทางเจ้าหนี้มาเรื่อยๆแล้วก็อยากให้เจ้าหนี้เขาปรับตัวหลายแห่งก็เริ่มปรับตัวไปแล้วโดยที่ไม่ได้รอเกณฑ์แต่ว่าในที่สุดตัวเกณฑ์มามันก็จะทำให้เรามีอำนาจมีอำนาจทางกฎหมายนะคะในการเข้าไปบังคับใช้ให้ให้มันเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ควรจะเป็นค่ะซึ่งพอหลักเกณฑ์มาปุ๊บแล้วเนี่ยจะชอบมากเลยถ้าหากว่าทางลูกหนี้ไปเห็นแล้วก็แบบโอ้อันนี้ไม่เป็นตามเกณฑ์นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็แจ้งมาได้เลยก็โทรศัพท์มาได้ที่สิบสอง สิบสามนะคะก็เป็นเบอร์ของ
สองสิบสามนะ
รับเรื่องร้องเรียนของเรา
อ่า
ได้
เลขเลขสวยค่ะ
ไม่ใช่เบอร์สั่งพิซซ่านะคะค่ะ
<laughs> ค่ะ จำง่ายดีนะคะ
ค่ะ
ต้องต้องเป็นตัวเลขที่จำต้องเป็นเบอร์ที่จำง่ายแบบนี้แหละสำหรับเบอร์ที่เรียกว่าเราต้องเล็งผลเลิศเนี่ยต้องจำง่ายๆเข้าไว้นะคะแบบหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรนะนี่ก็สิบสองสิบสาม
ใช่แล้วก็ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะจริงๆถ้ายังอาจจะขอโฆษณาเบอร์สิบสอง สิบสามนิดนึงก็คือเป็นเบอร์ของแบงก์ชาตินะคะแล้วเราก็มีคนของเราเนี่ยรับสายอยู่ถ้าหากว่าไม่แน่ใจเรื่องอะไรรวมถึง ถ้าคิดว่าสมมุติว่าเดี๋ยวนี้มันจะมี fraud เยอะใช่ไหมคะ
ที่
มีแอปดูดเงินอ่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่ามีโทรศัพท์มาแล้วเขาบอกให้โอนตังไปให้อย่างเงี้ยแล้วถ้าไม่แน่ใจโทรศัพท์มาปรึกษาเราได้นะคะ
คะ แล้ว โทรไปโทรไปปุ๊บมีคนรับเลยใช่ไหมคะ
เราก็จะมีเหมือน ใช่ค่ะเอาก็อาจจะมีรอบ้างแต่เรามีคนค่อนข้างเยอะเลยนะคะในการในการแล้วก็ถ้าหากว่าช่วงไหนที่เราเห็น drop call เยอะๆเนี่ยเราก็จะเพิ่มคนเข้าไปค่ะก็
อ๋อ
พยายามเต็มที่เลยค่ะ
โอเคนะคะ
มาปรึกษาได้มีปัญหาเรื่องนี้ก็ปรึกษาได้นะคะมีปัญหาเรื่องเอ่อ รู้สึกได้รับบริการที่ไม่เป็นธรรมก็ปรึกษาได้เช่นกันค่ะ
อืมอ่ะอ่ะ
ร้องเรียนได้ด้วยนะคะ
เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะก็โทรศัพท์ไปได้สิบสองสิบสามนะคะแต่ว่าธนาคาร แบงก์ชาติไม่ปล่อยกู้นะคะ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> ใช่ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่ะมาตรการต่อไปค่ะผอค่ะมีอะไรอีกคะ
ค่ะ โอเคงั้นกลับมามาตรการอ่าค่ะเอ่ออีกอันนึงจริงๆตัว responsible lending เนี่ยอีกนิดนึงที่อยากจะพูดถึงจะเป็นเรื่องว่าเอ่อคนที่มีปัญหาหนี้เนี่ยเขามีอยู่สองแบบแบบหนึ่งคือเป็นหนี้เสียแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยคุณต้องเข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้นะคุณจะมาแบบปล่อยว่าแบบเอาปล่อยไปแล้วมันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องจ่ายคืนเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลลูกหนี้ในการปรับปรับโครงสร้างหนี้ให้เขาสามารถจ่ายได้ถ้าเกิดว่าแบบ
อือหือ อืม ค่ะ
เขาเกิดอาจจะโดนไล่ออกหรือว่าเงินเดือนลดโบนัสลดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องช่วยเหลือนะคะแล้วก็มันจะมีหนี้อีกแบบหนึ่งค่ะที่เรียกว่าหนี้เรื้อรังเอ่อ
อืม
เวลาเราใช้บริการบัตรกดเงินสดนะคะบัตรกดเงินสดเนี่ยก็ก็จะมีอัตราดอกเบี้ยประมาณปีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้สูงมากเลย
ใช่ค่ะแล้วก็โดยปกติเนี่ยคนส่วนใหญ่จะจ่ายขั้นต่ำที่เดือนละ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้ซึ่งถ้าหากว่าเขาจ่ายที่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้เนี่ยแปลว่า สามเปอร์เซ็นต์ ที่จ่ายไปเนี่ยจะต้องเอาไปตัดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เหลือตัดต้นได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียว
โอ้
กว่าจะจ่ายหนี้ก้อนนี้หมดนี้คือ สิบแปด ปีนะคะ
โอ้โห
ซึ่งเราก็ว่าแบบไม่ได้ละเราปล่อยแบบนี้ไปไม่ได้นะคะ
ต้องเรียกว่าถ้าเป็นคนหนุ่มสาวก็จ่ายกันจนนู่นนะแก่เฒ่าเลยนะ
จ่ายจ่ายจ่ายจนใกล้เกษียณ <laughs> ค่ะ
อ่า
ก็ก็เพราะฉะนั้นก็อันนี้เราจะมีมาตรการอันใหม่ออกมาเรียกว่ามาตรการแก้หนี้เรื้อรัง ก็ถ้าหากว่าคนไหนที่มีลักษณะประมาณลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็อยากที่จะ
อื
ปิดจบหนี้ให้ได้ก็เราจะมีโครงการที่บอกว่างั้นมาปรับโครงสร้างหนี้กับกับกับเจ้าหนี้เนี่ยภายใต้โครงการนี้อัตราดอกเบี้ยจะลดจาก
ม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อปีแล้วก็
โอ้ ลดไปเยอะเลย
แล้วก็แต่คุณต้องต้องรับผิดชอบในการจ่ายเท่าๆกันทุกทุกเดือนน่ะนะคะคือแล้วถ้าหากว่าทำได้เนี่ยสามารถปิดจบหนี้ได้ภายในไม่เกินห้าปี ก็อันเนี้ยก็
โอเคก็ช่วยหน่อยนะคะยังสามารถปิดกันได้ในยังมีชีวิตอยู่ที่สามารถที่จะไป enjoy life ได้อีก <laughs> นะคะไม่งั้นหูใช้นี่กันหัวโตนะคะเรียกว่าใช้กันแบบพูดนะแก่เฒ่าเลยนะโอเคเลยนะก็เรียกว่าลดลดดอกเบี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวขอ
สิบเปอร์เซ็นต์นะยี่สิบห้าหรือสิบห้า
ใช่ใช่ค่ะแต่ก็ก็ต้องมีวินัยนะคะเมื่อตอนที่จะเข้ามาเนี่ยก็ก็ต้องตั้งใจที่จะแก้หนี้จริงๆเพราะฉะนั้นสมมติธรรมดามีอาจจะมีบัตรเครดิตอยู่แล้วก็มีวงอยู่เท่านี้เนี่ยเรามองว่าก็ต้องปิดบัตร
ค่ะ
ไม่งั้นมันกลายเป็นว่าเอามาแก้หนี้ก้อนนี้แต่ไปกู้เพิ่มใช้วนเวียนอยู่อย่างนี้มันก็เหมือนแก้กันไม่จบนะคะค่ะ
อืม
โอเค
ค่ะ
แล้วก็อีกสองมาตรการนะคะที่เราจะออกมาด้วยเนี่ยอีกอันนึงจะเรียกว่าการให้การให้สินเชื่อโดยมีอัตราดอกเบี้ยสอดคล้องกับความเสี่ยง อย่างตัวสินเชื่อบัตรกดเงินสดอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราจะเห็นว่า
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอยู่ที่เพดานทั้งนั้นเลยซึ่งเราว่ามันไม่โอเค
อืม
มันเหมือนกับว่าสมมุติอย่างเอ่อถ้าเป็น
อืม
ดร.นงนาถกับปุ๊กเนี่ยเดินไปที่แบงก์ด้วยกันแล้วเราได้อัตราดอกเบี้ยเท่ากันทั้งๆที่จริงๆพฤติกรรมของปุ๊กแย่กว่า มันเหมือนแบบมันไม่มีแรงบันดาลใจให้คนมีพฤติกรรมที่ดีใช่ไหมคะมีวินัยที่ดีแต่ถ้าหากว่าเราไปกู้ด้วยกันแล้วดรนงนาถได้อัตราดอกเบี้ยถูกกว่าปุ๊กห้าเปอร์เซ็นต์แล้วปุ๊กก็ไปถามว่าทำไมดรนงนาถถึงได้อัตราดอกเบี้ยถูกกว่าปุ๊กล่ะคะแต่เราก็บอกว่าแบบอ๋อเพราะว่าเราเป็นคนมีวินัยเราจ่ายตรงเวลาทุกเดือนเลยนั้นความเสี่ยงของเราต่ำในขณะที่ปุ๊กแบบพฤติกรรมไม่ค่อยดี
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ เออ
ก็อย่างเงี้ยคนอย่างปุ๊กก็จะมีมีแรงบันดาลใจที่จะทำตัวให้ดีขึ้นเพื่อได้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลง
อ๋อ เออมีตัวอย่างให้เห็นเนาะว่ามันมีความแตกต่าง
เราอยากจะเห็น ใช่ใช่
นะระหว่างคนที่มีวินัยกับไม่มีวินัยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเราก็จะได้มี
อ่า
incentive ให้คนที่เขาไม่ค่อยมีวินัยเนี่ยมีวินัยเพิ่มมากขึ้น
ค่ะอ่าเป็น incentive นะจูงใจนะอ่ามาตรการมีอีกไหมคะ
ค่ะ สุดท้ายอ่าสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ต้องเอ่อค่อยๆใช้เวลาในการออกอันนี้จะบอกว่าเอ่อในเดือนเดือนนึงเนี่ยถ้าหากว่าคุณจะกู้มาค่ะคุณต้องมีเงินเหลือพอใช้ สมมุติว่าถ้าหากว่าปุ๊กจะไปกู้เนี่ยปุ๊กมีเงินเดือนเดือนละหมื่นหนึ่ง เอ่อปุ๊กจะต้องมีเงินเหลือใช้ประมาณสักสามพันบาทอย่างน้อยสมมติอย่างเงี้ย เอ่ออันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ไม่งั้นแบบตอนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นคือเฮ้ยได้สินเชื่อกันไปจนว่าแบบเดือนหนึ่ง
ผู้เกิน เกินรายได้ด้วยนะคะ
ใช่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยพอตัดชำระหนี้แล้วเหลือใช้อยู่พันเดียวซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถอยู่ได้ทั้งเดือน
ค่ะ อ๋อ พันพันเดียวยังมากไปนะคะผอบางคนบอกว่าตัดแล้วเหลือสิบบาท เคยได้ยินข่าวนี้ด้วยสิบบาทเนี่ย
ใช่อย่างเงี้ยไม่โอเค ใช่ ใช่ใช่ซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่าไม่โอเคนะคะเราก็คิดว่ามัน
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรจะปล่อยสินเชื่อหรือเปล่าเนี่ยค่ะก็ก็เกณฑ์อันเนี้ยก็แต่อันเนี้ยเวลาถ้าจะเอามาใช้ก็อาจจะส่งผลเสียกับกลุ่มเปราะบางนิดนึงเพราะว่าถ้าหากว่ารายได้เขาน้อยเขาก็จะเข้าถึงสินเชื่อได้น้อยลงเพราะฉะนั้นก็ต้องดูระยะเวลาในการ
อืม อืม
implement ให้ดีให้แบบเศรษฐกิจเจริญเติบโตแข็งแรงครบทุก segment อย่างเงี้ยแล้วเราค่อยเริ่มใช้ค่ะ
ค่ะ
หมดละค่ะสามอัน
โอ้โหนี้มีคำถามมา มีคำถามมาจาก ผู้ที่ชมทาง Facebook Live นะ คุณโยธิน บอกว่าขอเรียนถามว่าเราจะแก้ปัญหาแก๊งทวงหนี้นอกระบบได้ยังไง นี่ต้องต้องเป็นตำรวจหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะจริงๆสามารถแจ้งได้ที่เอ่อ
ประการที่
เอ่อศูนย์ดำรงธรรมนะคะตำรวจ
อ่า
ท้องถิ่นค่ะแจ้งได้เลยค่ะภายใต้พรบทวงถามหนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณโยธินเรียนถามผอว่าทำไม แหล่งที่แม่ค้า เอส เอ็ม อี ขายดีอยู่แล้วทางการไปไล่เขาทำไป เอ่อไม่มีแหล่งทำมาหากินถาวร ทำให้รอแจกเงินถูกบังคับให้จนได้ก็อาจจะกลายเป็นมามันเป็นหนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ น่าจะเป็นคำถามประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เอ่อเรื่องเรื่องเรื่องที่ทำกินอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อย ตอบตอบไม่ได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเราเห็นด้วยเลยว่าถ้าหากว่าจะแก้หนี้ให้สำเร็จต้องทั้งแก้หนี้และแก้จน เพราะฉะนั้นก็สำคัญเรื่องว่าต้องหาที่ทำกินให้ให้คนนะคะแล้วก็เพื่อให้เขามีรายได้มีรายได้ปุ๊บก็อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องกู้หนี้ลดลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหผอค่ะใส่เวลาจะไม่พอแล้วคนสนใจเยอะมากเลยมีมีบางท่านนะคุณเสกสิทธิ์บอกว่า หนี้ครัวเรือนอ่ะที่เป็นหนี้กันเยอะๆเนี่ยสาเหตุเนี่ยมาจากสองเรื่องใหญ่นะคือเรื่องที่สำคัญคือเป็นหนี้เพราะความอยาก
อืม
เหมือนมีกิเลสถูกต้องไหมคะ
จริง
อ่า
ของมันต้องมีนะเพื่อนมีอยากได้บ้างนี้ค่ะ
ไม่ของมันต้องมีเนี่ยโอ้โหสโลแกนนี้อยากจะลบออกไปนะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะความอยากแล้วก็ อะไรนะคะคืออยากให้ปลูกค่านิยมคนรุ่นใหม่ ในการใช้เงินนะคะแต่พอเพียงนะโดยเฉพาะบัตรเครดิตสารพัดบัตรเนี่ยพยายามที่จะ ว่า อะไรนะคะคือพยายามที่จะจะจะกล่อมให้คนเนี่ยมาถือบัตรเครดิตอย่างเงี้ยคืออันนี้คุณเสกสิทธิ์ก็ประมาณว่าแสดงความเห็นมาน่าสนใจนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะเห็นเห็นด้วย
แม้แต่เวลา เห็นด้วยใช่ไหมคะผอ
เห็นด้วยมากๆค่ะเห็นด้วยมากๆแล้วก็จริงๆในเกณฑ์ responsible lending ที่เรากำลังร่างอยู่จะมีเรื่องประมาณพวกนี้ด้วยเพราะเราคิดว่าโอ้เขากระตุ้นกันมากเกินไปจริง
อ๋อค่ะโอ้ เอ่อผู้ชมรายการเรามีความรู้กันทั้งนั้นเลยค่ะโอ้โหเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วคำถามไม่หมดเลยอาจจะต้องมี episode ต่อไปนะคะผอค่ะ
ๆค่ะไม่มีปัญหาเลย
เวลาผ่านไปรวดเร็วว่าก็ มีคำถามจากทางบ้านด้วยอะไรด้วยจากทาง Facebook Live ด้วยนะแต่ว่าอยากให้ฝากข้อคิดถึงผู้ที่เป็นหนี้อยู่แล้วก็คนที่กำลังจะจะเป็นหนี้ในอนาคตให้ผอแค่หนึ่งนาทีค่ะ
<laughs> งั้นถ้าคนกำลังจะเป็นหนี้ให้คิดก่อนทำนะคะคือเป็นหนี้เท่าที่จำเป็นและจ่ายคืนไหวไม่งั้นจะเกิดผลเสียต่อทั้งตัวเองและครอบครัวอ่ะอันนี้สำหรับจะเป็นหนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นหนี้แล้วก็ขอให้รักษาประวัติที่ดีไว้แต่ถ้าดันเป็นหนี้เสียไปแล้วต้องบอกว่าหนี้เสียซ่อมได้นะคะให้รีบไปซ่อมนะคะประวัติถ้าถ้าซ่อมพอซ่อมปุ๊บเนี่ยประวัติเสียมันจะไกลไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่มีประวัติดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขอโฆษณาหนึ่งหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องว่าถ้าหากว่าตอนนี้เป็นหนี้เสียของบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดนะคะสามารถลองดูว่าจะสามารถเข้าตัวคลินิกแก้หนี้ได้หรือไม่นะคะคลินิกแก้หนี้เนี่ยคือปรับโครงสร้างหนี้ให้เอาเงินต้นที่ค้างอยู่เนี่ยลดดอกเบี้ยลงมาจาก สิบหก หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือเพียงแค่ สาม สี่ ห้า สาม หรือ สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะผ่อนได้
อ่ะ
สิบ ปีเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไว้มาคุยเรื่องคลินิกแก้หนี้นะอาจจะให้คุณดูคุณผู้ฟังได้มีโอกาสถามผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณผอมากนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เลย ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ